สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่นิยายเสียง เรื่องคุ้มนางมาร ประพันธ์โดยฟ้าใสไอรดา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 13 ตอนผีหลอกไทวัณ ไทวัณยังคงนั่ง อกสั่นขวัญแขวนกับเหตุการณ์สุดสะพรึงที่เพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆ เขาคิดว่าคงไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มีอะไรบางอย่าง จงใจให้เกิดเรื่องแบบนี้ โดยเป็นสิ่งลี้ลับ ชวนขนพองสยองเกล้า เขาอยากรู้ว่าใครกันที่จ้องจะหลอกหลอน หรือว่าผีตนใดทำไมถึงตามเล่นงานเขาอย่างไม่หยุดหย่อน ชายหนุ่มคิดว่าพวกมันคงต้องการชีวิตของเขาแน่ๆ และไม่รู้ว่าจากนี้ไปจะเป็นอย่างไร พวกมันยังจะเล่นงานเขาต่อไปอีกไหม คุณไทวัณนอนเถอะครับ พี่คำฝอยจัดห้องให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบใจมากนะโมกที่ช่วยให้ผมให้ขึ้นมาข้างบนเรือน ถ้าช้ากว่านี้อาจจะเกิดเรื่องร้ายๆกับผมก็ได้นะครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ อย่ากังวลไปเลย โมกพูดปลอบใจไทวัณให้คลายจากความหวาดวิตก แต่ผู้หญิงชุดดำคนนั้นกับอะไรหลายอย่างที่เกิดขึ้น ผมเชื่อเรื่องความลึกลับนะครับ ไทวัณกล่าวด้วยเสียงสั่น ความกลัวที่เกิดขึ้นนั้นทำให้เขาสูดลมหายใจแรงๆ แล้วพ่นออกมาเป็นการขับไล่ความกลัวให้ออกไปจากใจ ถ้าคุณเป็นกังวลเรื่องนี้ก็ควรสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะครับ คงจะช่วยได้ ขอบใจนะที่ช่วยให้ผมรู้สึกดีขึ้น ผมขอนอนใกล้ๆกับคุณได้ไหม นี่อย่ามองอย่างนั้นนะ ผมไม่ได้คิดอะไรกับคุณหรอก แค่ต้องการให้รู้สึกว่ามันปลอดภัย โดยไม่ได้นอนคนเดียวเท่านั้นเอง ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ครับ ถ้าคุณจะนอนด้วย ผมนอนข้างนอก ใกล้ๆกับน้องๆทีมงาน ก็ดีนะครับ ผมจะเอาเครื่องนอนมาให้คุณในห้องนี้ก็แล้วกัน ขอบใจอีกครั้งนะ ผมดีใจที่เจ้าสิงห์มีลูกน้องดีอย่างนี้ ผมขอแปรงฟันก่อน คืนนี้น้ำท่าไม่ต้องอาบมันละ ไทวัณรับรู้ถึงความเย็นที่เย็นจนสะท้านแล้วกลายเป็นหนาว ทำให้เขาไม่อยากอาบน้ำ แค่เพียงแปรงฟันอย่างเดียวก็พอ ภายในเรือนมีห้องน้ำหลายห้องซึ่งอยู่ทางด้านนอกไทวันจึงเข้าไปแปรงฟันโดยก้มหน้าบ้วนปากแล้วเงยหน้าขึ้นเขาสะดุ้งสุดตัวเมื่อเห็นเงาของใครบางคนอยู่ในกระจกโดยซ้อนอยู่ทางด้านหลังของเขาคนคนนั้นเป็นผู้หญิงผมยาวสวมชุดดำใบหน้าเธอคนนั้นซีดขาวดวงตาเป็นประกายจนน่ากลัวเฮ้ยใครวะคุณพระช่วยเขาเห็นเธอคนนั้นยิ้มเห็นฟันแสยะแหลมคมจนน่ากลัวและบรรยากาศในห้องน้ำเหมือนกับมีลมพัดอัดแน่นจนเขาแทบจะลอยขึ้นเบื้องบนช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยผมทีเขาพูดอย่างนั้นแล้วเกาะอ่างล้างหน้าจนแน่นแต่ก็เหมือนมีใครพยายามกระชากเขาให้หลุดออกไปจากตรงนั้นช่วยผมทีเถอะ <laughs> กลัวอะไรไอ้ไทยเสียงผู้หญิงหัวเราะซึ่งเยาะหยันชิงชังและเรียกเขาว่าไอ้อย่างเต็มปากเต็มคำชายหนุ่มหันไปมองทางด้านหลังเพื่อที่จะดูผู้หญิงชุดดำเขามั่นใจว่าคงเป็นคนเดียวกันกับผู้หญิงที่เขาเห็นอยู่ที่พื้นข้างล่างแล้วเธอขึ้นมาข้างบนได้อย่างไรโดยเข้ามาในห้องน้ำอย่างเงียบเชียบอีกทางเขาล็อกกลอนประตูเรียบร้อยแล้วแต่ผู้หญิงน่ากลัวคนนี้เข้ามาโดยที่ประตูยังปิดอยู่ผมกลัวแล้วอย่าทำอย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องกลัวมันยังไม่ถึงเวลา <laughs> ยังไม่ถึงเวลาอะไรบอกมาคุณต้องการอะไรครับชายหนุ่มถามติดติดกันด้วยความกลัวทว่ากลับรู้สึกมีลมเย็นๆพัดใส่ดวงตาจนเขาหลับนิ่งสักพักก่อนจะค่อยๆลืมตาขึ้นมาเอ๊ะหายไปไหนแล้วล่ะไทวันเปิดประตูออกมาอย่างรวดเร็วเขามองไปรอบๆเรือนแต่ก็ไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นนอกจากทีมงานที่นอนหลับสนิทและโมกเอาที่นอนผ้าห่มพร้อมกับมุ้งสำหรับนอนเพียงคนเดียวเท่านั้นคุณไทวันรอสักครู่นะครับผมขอกางมุ้งก่อนนะขอบใจนะคุณโมกผมขอถามอะไรสักหน่อยสิครับมีอะไรถามผมได้เลยครับเมื่อครู่ตอนผมเข้าห้องน้ำผมเห็นผู้หญิงยืนอยู่ข้างหลังเธอสวมชุดดำแล้วในห้องน้ำก็มีลมพัดแรงมากเลยนะผมไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรกันแน่หลังจากไทวันพูดจบโมกใจเต้นแรงด้วยความกลัวเขาไม่คิดว่าวิญญาณที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้จะตามติดไทวันและคงจะทำร้ายเขาเช่นกัน ไม่นี่ครับแล้วก็ไม่มีลมอะไรพัดเข้ามาด้วยนะครับจริงหรือทำไมผมเจอแต่เรื่องแปลกๆขอสวดมนต์ก่อนนอนก็แล้วกันนะผมก็จะบอกคุณสวดมนต์กันสิ่งเร้นลับด้วยครับโมกบอกไปอย่างนั้นไทวันรีบทำตามด้วยความกลัวอีกทั้งยังกลัวว่าจะเผชิญหน้ากับภูตผีเช่นกันเรื่องแบบนี้ไม่เชื่อก็จะไม่ลบหลู่เด็ดขาดหลังจากไทวันสวดมนต์เสร็จแล้วเขารู้สึกดีขึ้นแต่ก็ยังหวาดหวาดห้ามไม่ให้โมกดับไฟเพราะกลัวว่าจะเห็นอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความมืด แพทที่ประสบกับเหตุการณ์สุดสยองเมื่อตอนหัวค่ำถึงกับนอนไม่หลับกลัวว่าจะเจอกับความน่ากลัวอีกครั้งเธอนอนพลิกตัวไปมาโดยไม่รู้ว่าจันนารีนางผีร้ายที่วิญญาณยังคงวนเวียนอยู่ภายในเรือนกาแลเพื่อที่จะแก้แค้นผู้ที่ทำให้มันจบชีวิตด้วยความทรมาน นางผีร้ายนั่งห้อยเท้าอยู่บนเตียงที่นางแบบสาวนอนแต่เธอไม่เห็นเพราะหันหน้าไปอีกด้านหนึ่งแต่ก็รับรู้ถึงความเย็นอันน่ากลัวเธอหนาวจนฟันกระทบกันและเป็นตะคริวจนไม่อาจที่จะขยับตัวให้กลับมานอนในท่าเดิมได้นางพนอหนาวใช่ไหมผีจันนารีถามแพทที่ยังคงสั่นจนขนลุกขนชันและรู้สึกว่าใจจะขาดช่วยด้วยฉัน หนาว เอ็งทรมานมากใช่ไหมนางพนอ นางผีร้ายตะคอกเสียงดังพร้อมกับลอยตัวมานอนตะแคงข้างอยู่ตรงหน้าแพท บัดนี้เธอกลัวจนเลือดแทบจับกันเป็นก้อนแพทกำลังถูกผีหลอกซึ่งเป็นผีที่น่ากลัวเพราะดวงตาของมันถลนออกมาจากเบ้าและกำลังยืดลิ้นให้ยาวออกมาอย่างช้าๆแล้วไล้ลงที่ข้อมือของเธอก่อนจะลากขึ้นมาจนถึงหัวไหล่ ไม่นะอย่าอย่าฉันกลัวแล้วหญิงสาวตั้งใจว่าจะพูดออกมาอย่างนั้นแต่ไม่มีเสียงทำให้เธอกลัวมากจึงหลับตาไม่อยากเห็นหน้าผีร้ายแต่ดวงตากลับแข็งทื่ออย่ากลัวกับความตายฉันยังอยู่กับมันได้เลยแกเป็นใครนางแบบสาวถามผีร้ายที่ไล้ลิ้นขึ้นมาจนถึงลำคอขาวแล้วตวัดรัดให้แน่นเข้าหญิงสาวแทบหายใจไม่ออกการเวลาทำให้เองจำข้าไม่ได้หรือไง นางพนอ ใครกันพนอ ก็เองนั่นแหละนางคนใช้สารเลว เพราะเองทำให้ข้าต้องเป็นอย่างนี้ จมอยู่กับเรือนด้วยความทุกข์ทรมาน และไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ฉันไม่เคยรู้จักเธอ อย่าทำอย่างนี้ ฉันกลัวแล้ว แพทกลัวจนแทบขาดใจ เมื่อนางผีร้ายว่าเธอเป็นต้นเหตุทำให้มันเสียชีวิต และดวงวิญญาณอยู่ในเรือนแห่งนี้ เองจะต้องรับใช้ข้าเหมือนเดิม แกจะทำอะไรฉัน นางผี นางแบบสาวถามเสียงสั่น และขนลุกอีกครั้ง เมื่อมันทำใบหน้าและเนื้อตัวเละจนเหลือแต่กระดูก น้ำเลือดน้ำหนองไหลนองเตียงที่เธอนอนทั้งเหนียวและเหนอะและขยะแขยง จนเธอกรีดร้องด้วยความกลัว อ๋อช่วยด้วย จังหวะที่แพทอ้าปากนั่นเอง ผีจันนารีหล่อหลอมตัวเองให้เป็นควัน แล้วพุ่งเข้าไปในปากของเธอ พร้อมๆกับดวงตาของหญิงสาวเบิกกว้าง แพทนอนนิ่ง ราวกับถูกแช่แข็ง และร้องครางฮือๆ ซึ่งเป็นเสียงของนางผี มันสิงในตัวนางแบบสาว เพื่อที่จะกระทำการชั่วร้าย ตอนที่ 14 ตอน ผีสิงแพท ทันทีที่แสงทองส่องฟ้า ทีมงานถ่ายโฆษณาต่างพากันเตรียมงานจนเรียบร้อย โดยเซตตามที่สิงห์และโมกได้กำหนดไว้ ลาลันทำหน้าที่ดูแลทุกอย่าง ไม่ว่าใครต้องการอะไร เธอจะสนองความต้องการทันที โดยไม่มีข้อยกเว้นว่าจะดูแลเฉพาะสิงห์เพียงผู้เดียวเท่านั้น สิงห์มองเธอด้วยความชื่นชมและดีใจที่ได้หญิงสาวมาเป็นเลขา โดยไม่เห็นว่าโมกเองก็พึงพอใจในตัวหญิงสาวไม่น้อยเช่นกัน อ้าว เริ่มงานกันแล้วหรือ ไทวันส่งเสียงดังออกมาจากมุ้ง ทุกคนมองแล้วยิ้ม เมื่อเห็นใบหน้ายับย่นและเส้นผมที่ยุ่งเหยิงจนเป็นกระเซิงของเขา ใช่ เราจะทำงานกันแต่เช้า แสงกำลังสวยเลยนะ สิงห์บอกแก่เพื่อนสนิทและช่วยทีมงานจับโน่นยกนี่เพื่อให้ได้มุมกล้องที่สวยงาม เรายังไม่หายง่วงเลย เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับ นายก็นอนต่อสิ แล้วทำไมนายไม่นอนในห้องล่ะ สิงห์มองไทวันหลังจากเห็นเขายกมือปิดปากแล้วทำเสียงหาวยาวๆ ก่อนจะล้มตัวลงนอนอีกครั้ง เรากลัวในห้องมันแปลกๆ ไม่มีคนนอนเป็นเพื่อนเลย ทำไมคุณไทวันไม่เรียกแอนล่ะคะ แอนจะไปนอนเป็นเพื่อน สาวประเภทสองซึ่งเป็นช่างแต่งหน้าร่างใหญ่ เอ่ยถามด้วยเสียงหวาน พร้อมกับทำตากระพริบปริบปรับ ไทวันสะดุ้งแล้วส่ายหน้าไปมา เธอน่ากลัวยิ่งกว่าผีเสียอีก แล้วเธอไม่ได้ไปดูคุณแพทว่าแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จหรือยัง เมื่อครู่แอนไปเคาะประตูแล้วค่ะ แต่คุณแพทไม่ตอบ เงียบกริบเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นคุณก็จะต้องไปเรียกอีก เดี๋ยวก็ได้เวลากินข้าวแล้วนะ แล้วก็ทำงานกัน ใช่ไหมสิงห์ เขาถามสิงห์ราวกับว่าเป็นผู้ควบคุมการถ่ายทำกองนี้ด้วยตัวเอง ใช่ แอนไปดูคุณแพทหน่อยสิว่าอาบน้ำเสร็จหรือยัง ถ้าคุณแพทไม่เปิดประตูล่ะคะ เมื่อครู่แอนเรียกตั้งหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่ตอบเลยค่ะ แอนอิดออดเพราะกลัวฤทธิ์ของนางแบบสาว ที่ขึ้นชื่อว่าเรื่องเยอะ ไม่ต้องกลัวหรอก ถ้ายังไม่พูดและไม่เปิดประตู ผมจะเอากุญแจสำรอง ไขห้องเข้าไปเอง โมกเหลืออดกับพฤติกรรมไร้ความรับผิดชอบของนางแบบสาวจึงโพล่งขึ้น ส่วนสิงห์ถึงกับใจไม่ดี กลัวว่าแพทนอนตื่นสายจนเสียงาน แอนจะไปปลุกคุณแพทเดี๋ยวนี้เลยค่ะ แอนไม่รอช้าตรงไปเคาะประตูของแพทอย่างชนิดว่ารัวติดติดกัน พร้อมกับเรียกชื่อหลายครั้ง แต่ก็เงียบไม่มีเสียงตอบรับ ทุกคนมองหน้ากันด้วยความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมนางแบบสาวถึงไม่เปิดประตู โม่กลัวว่าจะมีเหตุร้ายจึงสอดกุญแจเข้าไปที่ลูกบิด ผิดปกติแล้วครับ ผมจะไขเข้าไปแล้วนะ ไขเลยค่ะ แอนสนับสนุน และทุกคนก็เข้ามาอออยู่หน้าห้อง สิงห์จึงมองด้วยสายตาเป็นกังวล แม้แต่ไทวันก็จำใจลุกจากที่นอนเข้ามาดูเช่นกัน ประตูเปิดแล้ว ละลันพูดด้วยความดีใจ เมื่อประตูเปิดออก ทุกคนมองเข้าไปในห้อง และตกใจที่เห็นแพทนอนนิ่งบนเตียง ราวกับไร้ชีวิต คุณแพท คุณแพท เป็นอะไรคะ แอนปราดเข้าไปหาก่อนใครเพื่อน แล้วเขย่าร่างแรงๆ สิงหายใจไม่ทั่วท้อง ที่เห็นนางแบบสาว นอนตาเบิกกว้าง ตายหรือยังน่ะ คำฝอยถามด้วยความกลัว และยกมือขึ้นปิดปาก เมื่อรู้ว่าไม่สมควรที่จะพูด ทุกคนจึงพากันสะดุ้งด้วยความตกใจ ขอโทษค่ะแม่บ้านยกมือไหว้ทุกคนแล้วขยับถอยห่างออกมา เร็วเข้าพาคุณแพทไปส่งโรงพยาบาลไทวันมีสติกว่าใครเพราะได้พาร่างไร้สติของแพทส่งโรงพยาบาลโมกจึงจับร่างงามที่เนื้อตัวเย็นเฉียบเอาไว้ทว่าชายหนุ่มสะดุ้งถอยออกมาด้วยความเร็วเมื่อแพทลุกขึ้นนั่งแต่เป็นการนั่งแบบตัวแข็งทื่อเฮ้ยทุกคนอุทานด้วยความตกใจเมื่อเห็นแพทลุกขึ้นนั่งแล้วมองด้วยสายตาแข็งทื่อซึ่งดูอย่างไรก็ไม่ใช่สายตาของมนุษย์โมกรู้ทันทีว่าจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับนางแบบสาวและจะต้องเป็นเรื่องที่เร้นลับเกินที่ขบวนการทางวิทยาศาสตร์จะพิสูจน์ได้คุณแพทคุณแพทเป็นอะไรไปครับไพวันเป็นคนแรกที่ถามหญิงสาวแล้วจับมือเย็นราวกับน้ำแข็งซึ่งเธอก็หันไปมองเขาด้วยสายตาเย็นชาฉันไม่เป็นอะไรทั้งสรรพนามเรียกตัวเองและน้ำเสียงเปลี่ยนไปกลายเป็นแหบพร่าโมกจับตามองตลอดเวลาและมั่นใจว่าไม่ใช่แพทคนเดิม แพทตัวแข็งเหมือนกับผีดิบการเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างเชื่องช้าและเวลาหันหน้าก็จะต้องขยับไปทั้งตัวหน้าคุณแพทซีดมากเลยค่ะจะต้องแต่งหน้าให้เข้มกว่าเดิมนะคะแอนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับใบหน้าของนางแบบสาวที่เห็นว่าผิวซีดจนเกือบขาวและไม่มีสีของเลือดฝาดแพทยังคงนั่งนิ่งไม่แสดงความคิดเห็นใดๆโมกจึงเข้ามาใกล้ๆแพทมองเขาด้วยสายตาแข็งกระด้างคุณแพทเป็นยังไงบ้างครับชายหนุ่มถามความคิดเห็นจากแพทที่ยังคงจ้องหน้าเขาราวกับว่ามีเรื่องโกรธกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วออกไปเธอไล่เขาด้วยเสียงดังจนเกือบจะเป็นตะโกนทุกคนตกใจเพราะแพทไม่เคยแสดงกริยาที่ไม่ดีอย่างนี้มาก่อนแม้ว่าจะเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองก็ตามแต่เธอก็ไม่ก้าวร้าวกลัวผมหรือโมกพอจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหญิงสาวเขาจึงถามต่อจากนั้นก็ทำสมาธิแค่เพียงชั่วครู่เขาก็เห็นเงาดำๆซ้อนอยู่ในร่างของหญิงสาวฉันไม่กลัวแต่ไม่ชอบให้อยู่ใกล้ๆนั่งห่างๆฉันหน่อยก็แล้วกันผมเป็นผู้กำกับและตากล้องก็จะต้องจัดภาพนางแบบอย่างนี้ไงครับแม่นี่ดูแลฉันก็ได้ฉันไม่ชอบให้คุณอยู่ใกล้มันร้อนมากร้อนเพราะพลังแห่งธรรมะหรือเปล่าครับชายหนุ่มย้อนถามกลับไปบ้างแพทสะดุ้งโบกมือไปมา เป็นการปฏิเสธ สิงห์เริ่มสงสัยว่าโมกอาจจะเห็นอะไรบางอย่างซึ่งซ่อนอยู่ในตัวแพทจากเมื่อก่อนเขาไม่เคยเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติกระทั่งมาอยู่ที่เรือนหลังนี้และเจอกับเหตุการณ์ประหลาดหลายครั้งทั้งกับตัวเองและคนอื่นๆเขาไม่อยากให้สิ่งที่น่ากลัวเกิดขึ้นกับทุกคนแต่แพทกลับเป็นอย่างนี้บอกแล้วว่าไม่ธรรมดาชายหนุ่มไม่รู้ว่าจะช่วยเธอได้อย่างไรอย่าพูดอย่างนี้ฉันไม่ชอบเอาละครับคุณแพทจะแต่งหน้าหรือว่าจะกินข้าวก่อนครับสิงห์ถามหญิงสาวและพยายามทำเสียงให้เข้มเข้าไว้เพราะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่เป็นตัวของตัวเองฉันยังไม่หิวข้าวคุณออกไปห่างๆฉันก็ได้นะโอ้ร้อนหญิงสาวไล่สิงห์ออกห่างและมีอาการหวาดกลัวเมื่อมองเห็นด้ายสายสิญจน์ที่ข้อแขนของชายหนุ่มโมกสบตากับเขาและพยักหน้าอย่างเข้าใจว่าหญิงสาวกลัวอะไรไม่กินข้าวแล้วคุณจะมีแรงทำงานได้ยังไงครับพี่สิงคอนฉันทนได้ทุกคนสะดุ้งเมื่อเธอเรียกเขาว่าสิงคอนและมองด้วยสายตาหวานฉ่ำทว่าเมื่อเห็นลันลันอยู่ใกล้กับเขาเธอจ้องราวกับว่าจะให้มลายหายไปจากตรงนั้นคุณแพททำไมเปลี่ยนชื่อสิงห์อย่างนั้นล่ะไทวันไม่พอใจที่เห็นนางแบบสาวสนใจสิงห์มากกว่าตัวเขาฉันอยากให้เขาชื่อนี้นี่นาเอาละผมคิดว่าคุณควรกินอะไรสักหน่อยดีกว่านะถ้าไม่กินข้าวก็ควรดื่มอะไรบ้างโกโก้หรือว่าโอวัลตินดีล่ะสิงห์รีบเปลี่ยนเรื่องเพราะกลัวว่าเพื่อนจะไม่พอใจฉันอยากกินน้ำเลือดฮะน้ำเลือดคำฝอยอุทานด้วยเสียงดังและถอยกรูดด้วยความกลัวและทุกคนมีอาการเหมือนกันเมื่อเห็นแพทยิ้มที่คล้ายกับไฟแยะถึงกับพากันขนลุกขนชัน